คุณเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าเพราะเหตุใดจึงมีผู้คนเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ตั้งเป้าหมายของตัวเอง และอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเหตุใดเขาจึงไม่ตั้งเป้าหมายของตนเองนะครับ เหตุผลมีไม่กี่ข้อนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับรู้นะครับถึงเหตุผลต่างๆนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูช่องสถานีที่ สี่สิบสี่ ของเรานะครับ ฝากช่วยนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเวลาที่ช่องสถานีที่ สี่สิบสี่ ของเรามีคลิปใหม่ๆมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ครับตามที่ได้กล่าวไว้นะครับตอนต้นของคลิปนะครับว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายของชีวิตนะครับคือ หนึ่ง ยังเกิดความกลัวว่าจะทำไม่สำเร็จ สอง ไม่รู้จักวิธีตั้งเป้าหมาย สาม ไม่รู้สึกว่ามีความจำเป็นอะไร สี่ เกียจค้านเกินไปหรือไม่ก็มองไม่เห็นความสำคัญของการตั้งเป้าหมายนะครับผม จากจุดเริ่มต้นนะครับ เป้าหมายที่ควรจะตั้งไว้มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้มันตรงต่อความเป็นจริงและสามารถทำให้เกิดขึ้นได้นะครับ สอง คุณต้องเขียนเป้าหมายของเรานะครับ ให้แสดงให้เห็นว่าให้มันชัดเจนนะครับก็แสดงว่าผู้ประสบความสำเร็จนะครับที่ผ่านมาเขาเขียนเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับผมสาม จะต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับความปรารถนาแรงกล้าที่ทำให้คุณที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จครับสี่ทำตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับห้าสร้างแรงกายแรงใจการคิดบวกนะครับเมื่อคุณสามารถระบุนะรู้แน่ชัดว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรและถ้าบรรลุผลสำเร็จแล้วนะครับตามเป้าหมายแล้วคุณจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับขั้นต่อไปคือหนึ่งการวางแผนเพื่อให้เป้าหมายสำเร็จนะครับตามสิ่งที่คุณปรารถนาให้มีการวางแผนและลงมือทำนะครับตามความจำเป็นของเป้าหมาย ของทางการเงินซะส่วนใหญ่เป้าหมายคือ จากจุดนี้นะครับคุณสามารถตั้งเป้าหมายทางการเงินขึ้นเพื่อให้ได้รับการเลื่อนตำแหน่งในการขึ้นเงินเดือนหรือเพิ่มยอดขายของธุรกิจของคุณนะครับให้ดีขึ้นให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเมื่อคุณตั้งเป้าหมายนะครับให้กับตัวเองแล้วตอบมาว่าคุณจะต้องวางแผนในการปฏิบัตินะครับซึ่งจะทำให้คุณสามารถก้าวสู่ก้าวสู่ความสำเร็จนะครับของการวางแผนให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายเพื่อที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางนะครับที่ตั้งความหวังไว้ก็เปรียบเสมือนครับกองทหารนะครับที่จะไม่ออกไปออกรบจนกว่าเขาจะรู้สึกรู้ถึงแผนการนะครับยุทธวิธีในการสู้รบเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีความเข้าใจชัดเจนในสิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นๆนะครับ ขั้นตอนในการวางแผนนะครับมีดังนี้นะครับหนึ่งศึกษาวิจัยความแตกต่างของยุทธวิธีที่นำมาใช้สองมุ่งสู่ความสนใจแต่เฉพาะยุทธวิธีที่คุณมองเห็นว่าน่าจะมีความจำเป็นได้มากที่สุดสามชี้ชัดถึงปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะขัดขวางทำให้คุณไปไม่ถึงเป้าหมายสี่เตรียมหนทางแก้ไขปัญหาห้าเขียนขั้นตอนต่างๆไว้เป็นหัวข้อขึ้นเป็นเป็นหัวข้อต่างๆที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วนะครับต่อไปนะครับการลงมือปฏิบัตินะครับเมื่อคุณได้แผนการเป้าหมายรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไรต้องการอะไรนะครับแล้วจะทำให้อย่างไรให้คุณถึงเป้าหมายครับเมื่อคุณทำตามแผนตามเป้าหมายที่ดีมีความแน่วแน่และมีทัศนคติเชิงบวกนะครับคุณจะบรรลุไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ และคุณก็จะชื่นชมกับผลประโยชน์ที่จะได้รับจากมันอย่างน่าภาคภูมิใจครับ แน่นอนนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับแนวทางการวางแผนเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องส่วนตัว ถ้าคุณมีเป้าหมายมีการวางแผนนะครับ และมีการลงมือทำนะครับ ปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับ และตั้งใจนะครับ รับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณตั้งเป้าหมายไว้อย่างแน่นอนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆไปช่วย กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ช่องสถานีที่ สี่สิบสี่ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการหา บทความและความรู้ต่างๆนะครับ เข้ามาให้ทุกให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเมื่อมีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆผู้ติดตามจะได้ไม่พลาดนะครับ การแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ ของช่องสถานีที่ สี่สิบสี่ ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ